เย่
เย้ กลับมาติดตามกันต่อฮะกับตุงตาข่ายในช่วงของตุง
มา ครับ ตุงแชร์
แชร์ตุงแชร์ตุงแชร์ตุงแชร์
ลีลาเยอะจังเลยอ่ะ
ตุงแชร์ตุงแชร์
ทำไมลีลาเยอะจังเลยเนี่ย
วันนี้เนี่ยน้องปูเป้นะ
ครับ
น้องปูเป้เนี่ยได้ส่งคลิปการยิงจุดโทษแบบว่าแปลกๆอ่ะ
อันนี้คือเขาส่งให้เราใช่ไหม
เขาส่งเขาแชร์มานะฮะเป็นคลิปการยิงจุดโทษแบบว่าเฮ้ย มันมีด้วยเหรอการยิงจุดโทษสไตล์นี้แบบนี้จะแปลกจะแตกต่างอะไรยังไง
ไม่คุณโทน เรื่องของจุดโทษเนี่ยผมว่าบางทีแปลกๆมันไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแบบพวกตั้งใจยิงเพราะมันพลาดไม่ได้ไงจุดโทษอ่ะใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นในเวลาหรือนอกเวลา
ครับ
ส่วนใหญ่จุดโทษนี่เขาต้องเน้นกัน นะฮะจะแปลกจะแตกต่างยังไงกับการยิงจุดโทษแปลกๆแบบนี้ไปดูกันเลย
I can't take it, take it, take no more. Never felt like this before. Come on, get me on the floor. DJ, what you waiting for?
เป็นไง
โอ้โห โอ้ มันพิลึกเกินไปมั้งคุณโทน
พี่ลึกกึกกือจริงจริง
โอ้แต่ต้องชมคุณปูเป้เลยไปหาคลิปแบบนี้มาให้พวกเราได้แชร์กันนะได้ดูกันนะ
นะฮะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่เคยเห็นเหมือนกัน
บรรดาสิงห์นักเซิร์ชทั้งหลายเนี่ยใครที่มีคลิปแปลกๆคลิปฮาๆแบบนี้ก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะกับการยิงจุดโทษแบบนี้นะฮะแปลกดีเหมือนกันวันนี้คุณปูเป้เอามาแชร์ให้พวกเราได้ดูกันก็ขอบคุณคุณปูเป้ด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับของผมก็มีคุณโทนไม่ใช่ว่าผมมาตัวเปล่าเล่าเปลือยของผมเนี่ยคุณผู้ชมคุณปั่น
เหรอ ไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
ปกติด้วยรถตุ๊กๆแต่ที่คุณปั่นส่งมาให้เราดูเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหหลอกกันแบบว่า7 ตลบ8 ตลบเลย
หลอกกันเขบ็ต7ชั้นเลย
เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าคลิปที่คุณปั่นส่งมาเนี่ยจะหลอกซับซ้อนขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับ
โอ้โหใช้ได้เลยนะฮะการยิงฟรีคิกแบบนี้ น้องๆที่เล่นฟุตบอลจะจำไว้เป็นตัวอย่างเอาไปใช้ในการแข่งขันจริงก็ได้นะ
คือจริงๆก็ไม่ต้องให้มันพิลึกพิลั่นขนาดนี้ก็ได้
เฮ้ยแต่มันหลอกแบบนี้คู่ต่อสู้ไม่ทันตั้งตัวไง
ไม่คือหลอกกันถ้ามันสำเร็จมันก็โอเคไงแต่ถ้ามันพลาดขึ้นมาในโค้ชเคิร์ชเพื่อนร่วมทีมไม่ด่ากันเปิงหมดเหรอ
เหมือนกันจังหวะจุดโทษที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยถ้ายิงเข้าก็เท่ๆ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้ายิงไม่เข้าเนี่ยอาจจะโดนเรียกว่าโค้ชและเพื่อนๆเนี่ยหยิกเอาได้เลยนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อาจจะโดนข่วนหน้าอะไรเงี้ย
น้องๆที่กำลังเล่นฟุตบอลหรือว่ากำลังฝึกอยู่เนี่ยก็เก็บเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเอาไปดัดแปลงเอาที่มันสมควรในเกมก็แล้วกันนะ
บางครั้งเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้
เออใช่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 
นะฮะอย่าง มีการยิงจุดโทษด้วยลูกตอกส้นแบบนี้นะ
เออ
บางทีเนี่ยคือก็โดนวิจารณ์
โดนวิจารณ์
โดนตำหนิทั้งจากบางทีโค้ชตัวเองยังตำหนิเลยเพราะถึงคุณจะเหนือชั้นขนาดไหนแต่ว่าคุณก็ต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้
ครับ เออ
คือคนที่เล่นฟุตบอลเป็นเขาถือว่าการทำอย่างนี้ไม่ให้เกียรติกันนะฮะ
อย่างที่คุณโทนบอกคือมันเป็นเรื่องของน้ำใจนักกีฬาคือเด็กๆนี่ควรจะฝึกไว้นะเรื่องของน้ำใจนักกีฬาไม่ควรจะไปดูถูกคู่ต่อสู้นะฮะเหมือนคุณโทนเนี่ยคุณโทนชอบดูถูกคู่ต่อสู้
ครับ
เอาเป็นว่าบอกคุณผู้ชมดีกว่าว่าถ้ามีคลิปหรือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรเนี่ยส่งมาได้ที่ไหนฮะ
นะฮะก็ที่แฟนเพจของเรานะครับ www.facebook.com/tungtakhaifanpage
เออ
เข้าไปกดไลค์แล้วก็ไปแชร์นะฮะคลิปข่าวรวมถึงข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการฟุตบอลได้ที่แฟนเพจของเราเนี่ยแหละฮะ
ครับ ใช่ฮะ
เอาวันนี้รายการตุงตะข่ายก็หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมนะติดตามกันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลา
ครับ
16 นาฬิกาถึง 16:30 น.ทางสทท 11 ช่อง NBT แห่งนี้นะครับวันนี้ผมโทนคุงธีรณัฐจำปาเงินและคุณแจ็คเล็ก
ครับ
สุวินัยอ่อนสะอาดต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ